รู้จักคำว่าแปด take ไหมฮะนี่แหละแปด take โอเคแต่โทล่าขึ้นหัว เราเอาเฮลก้ามานะเฮลก้าเป็นตัวละครที่เออเป็น Pokemon ที่ผมมีแต่ว่าไม่ได้ใช้นะแต่มีตั้งนานแล้ว และเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะไม่โดน คือเล่นรับมะเขือเทศได้ง่ายสุดละเพราะว่า หนึ่งคือฆ่าเทพไม่ได้ อืมไม่ได้แน่ๆมั่นใจ ทำไมเทพไม่มี recover วะถ้าเป็น recover นี่ take แปดคงไม่เกิดขึ้นนะ อ่ะผมปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะเพื่อความง่าย อันดับแรกเปิดก่อนนะคลิกบอล ติดเถอะคลิกบอล ผมฆ่าเทพมาเจ็ดรอบแล้วนี่คือเทคที่แปดนะ โอ้ไม่ติดไม่สั่นเลยด้วย ไปคลิก ตายเปล่าวะโอเคไม่ถึงครึ่งหลอดนะโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้เวฟ Spark ใส่เลยนะแล้วก็เปลี่ยนตัว เออประมาณนั้นแหละกำลังดีมีสั้นโอเคนะ ถึงทางกิวเฮลก้าแล้วเฮลก้าเป็น Dark นะถ้า Dark ไม่โดนท่าของประเภท Psychic ตีเข้าได้ตีไม่เข้านะ ทำให้เราได้เปรียบในการต่อสู้กับเทพมากขึ้น buff ไปเถอะเทพเลย ไอเทพไปแถว อีตายป่าวะ อย่านะอย่าตายนะ เฮ้ยเหลือนิดนึงเออนั่นแหละนั่นแหละ จังหวะนี้คือไม่ติดก็เขาเรียกว่าไม่มีจังหวะที่สวยกว่านี้ละ Timer Ball ก่อนอันดับแรก อืม Timer Ball บอลนี่คือบอลที่ผมชอบที่สุดในเกมนะมันเท่ดี หนึ่งโอ้แต่ทีเดียวเต็งจังเลย อียังเก็บไม่ได้ อันตอันต้าบอลนะอันต้าบอลอันต้าบอล ลูกที่สอง โอ้ไม่ติดอีกแล้ว แต่เขาทำอะไรผมไม่ได้นะ ดักบอลนะอันนี้บอลที่เก็บถ้าจะถ้าเกิดอยู่ในถ้ำจะจับง่ายขึ้นนะ ตรงเงื่อนไข หนึ่งโอ้ทีเดียวเองอ่ะ อ่ะบอลทำให้เชื่องมาเผื่ออยากเชื่องอยากเป็นมิตรกัน บอลหรูหรา luxury ball ฮะ หนึ่ง สอง สามทีเดียวทีเดียวทีเดียว yes เออนะฮะสองทีก็เอาคลิปนี้ <laughs> เอาแค่นี้แหละเพราะจริงๆผมอ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมง เหนื่อยมาก นะ Azelf ถูกบันทึกลงปกเด็กนะฮะไปประมอนแห่งความปรารถนาแรงกล้านะ เออเซ็นไปเถอะ โคตรเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมาก โอเคฮะ เดี๋ยวเนื่องจากคลิปนี้สั้นแค่นี้นะผมจะทำอย่างหนึ่งให้ดูนะฮะว่า เอ่อไปทที่ได้ เอมริดหรือ เมสมิสเม เมสไปนะ น่าใช่เอมริดมั้ง อันดับแรกตรงนี้ก่อน เอมริดจะหนีนะมันจะหนีเพราะฉะนั้นเราก็ เป็นของแถมกันนะผมจะไปทำไปเอ่อไปทำให้มันหนีใช่ มันจะเป็นพวกโรมมิ่งตลอดเอออยู่ในเกมนี่แหละ ทำให้วิธีสู้นี่ยากมากนะทำให้เราไม่สามารถจะทำไม่ทำไม่ทำไม่สามารถแปลสถานะแต่มันได้อะเออแต่ เอช พี จะไม่ลดไม่มันจะลดอยู่ ไม่เพิ่มมาก โอเคอันดับแรก ผมจะเออเอเวอเรสต์นี่ผมจะอาจจะไปจับหลังไม้นะเพราะว่ามันจับยากอยู่ หรือใครอยากเห็นวิดีโอก็แล้วแต่ฮะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนะ นี่นะเอมลิต หรือเมสไพรนะฮะ อ่ะหายนะแป๊บ หายไปไหนไม่ไม่หายไปไหนนะเราต้องออกตามหาเองฮะแล้วศาสตราจารย์จะมาบอกว่า อือฮึ อือฮึ โอเคฮะ ศาสตราจารย์จะจะมอบภาระให้เราจะให้เราตามไปใช่ไหมได้ได้ได้ ดูเหมือนมันจะอยากเล่นกับเราสินะ เดี๋ยวไปต้องไปบริษัทนั้นนะ โอเคนะฮะ ที่ตอนแรกผมบอกว่าเรายังไม่ต้องเข้าก็ได้อะ เพราะว่าเราจะเข้าตอนนี้กันนะ อ่ะไปอันนี้ถึงบอกนะเราต้องไปละ แถมให้แถมให้คลิปสั้น อีกตัวหนึ่งก็อูซี่ฮะอยู่ที่ยิมเจ็ดนะก็ เดี๋ยวเอาโปเกสเสร็จผมจะไปที่ยิมเจ็ดฮะแล้วก็ จะไม่จับโชว์ฮะจะบอกว่าแค่อยู่ตรงนี้ก็พอละเพราะว่ามันจับยากอย่างที่เห็นแหละ แปดเทคอะถึงจะจับได้เป็นโปเกสอันนี้ป่ะ อ่านอ่านหน้าป้ายก่อน ไม่ใช่ เพราะว่าซ้ายสุด ไม่ใช่นี่ ใช่ป่ะ ใช่นี่แหละ ไประบบ mark mark ของ mark ช่อง mark พวก Pokemon บน map มานะ เป็นท่านประธานอยู่ไหนวะต้องหาท่านประธานอะ ไม่ใช่ผิดนะ นี่อันนี้ นี่ฮะเนี่ย memo pad นะอันนี้ทำอะไรไม่ได้จะไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นหลัก คุยเรื่อยๆนะจนจะมันเปลี่ยนจนกว่ามันจะพูดคำเดิมอันนี้ marking map ได้ละ อันนี้แหละที่ต้องการนะ แต่จะคุยเพิ่มก็ได้นะ โอเคหมดแล้วนะ โอเค marking map ฮะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูฮะว่าใช้ยังไง อือฮึอือฮึอือฮึ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอ๋อเนี่ย memo pad นะเขียนได้ อีกอีก อีก อีกอันหนึ่ง ไม่ใช่นี้อีกเออนี่นะเห็นปะ อยู่อยู่ข้างล่างเองเหรอ โอเค ก็นะผมจะไม่จับตอนนี้อย่างที่บอกแหละ ไปที่อื่นก่อนนะ โอเคลาก่อนเมสไปก็นะฮะอาจจะไม่ อาจจะไม่จับโชว์นะเพราะว่าเกลียดแล้ว ไม่จับยากอ่ะมันต้องใช้หลายเทคอ่ะ เพราะฉะนั้นผมอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไปเมืองยิมเจ็ดเป็นเมืองสุดท้ายนะ เพื่อจะไปจับนั่นฮะ เทพหมายเลขเจ็ดไม่ใช่เทพหมายเลขเจ็ด ไอตัวเทพประจำ เอ่อทะเลสาบที่ยิมเจ็ดใช่ใช่ใช่ ไปไปไป พอจับได้ปุ๊บเราจะมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปจับเทพตัวหนึ่งเอ้ยเทพไม่ใช่เทพต้องเรียกว่า Pokemon หายากดีกว่าเพราะมันฟักไข่ได้ด้วย นี่ถูกแล้วทางนี้เออ โอเค นี่ฮะก็เซิร์ฟมาทางนี้นะ ออกขวา นี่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  นี่แหละ เทพเป็นปัญญาอูซี่นะฮะ ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ โอเคก็ขอสำหรับคลิปนี้ขอทำการจบคลิปที่ตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะไปจับหลังไมค์ส่วนผมว่าเมสไปนี่ผมจะมา เอ่อ อาจจะมาไลฟ์หรือไม่อาจจะมาเป็นคลิปไล่ไล่จับให้ดูนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ